ท่านหมื่นครับท่านหมื่นครับฟื้นครับท่านหมื่นเป็นไรนะครับขอรับ ท่านหมื่น ท่านหมื่นขอรับ ท่านหมื่น ท่านหมื่นตายแล้วท่านหมื่น ท่านหมื่นตายแล้ว ท่านหมื่นตายแล้ว ท่านหมื่น
เอ็งเป็นอะไรวะ ข้ายังไม่ตาย ที่นี่ที่ใดหรือ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านหมื่น
ไอ้เปียก เจ้าเห็นแม่กาลเกิดหรือไม่
ใครอ่ะ
ไอ้เปียก เจ้าเป็นคนขยันหมั่นเพียร เอาการเอางานไม่ขี้เกียจ คอยปัดอาสนะพระ เจ้าทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรงั้นหรือ
ผมจะเตรียมบวชสามเณรครับพี่ เพื่อที่จะเข้าบรรพชาสามเณรยุวธรรมทายาทภาคฤดูร้อนครับพี่
ถ้าอย่างนั้นข้าก็บวชได้
อย่างพี่อ่ะอุ๊ยไม่ใช่ดิลุง อย่างลุงอ่ะไปบวชพระนู่นเลย อันนี้เขาบวชสามเณรกัน
อย่างนั้นหรือ ถ้าข้าจะชวนไอ้สาหลานข้าจะต้องไปสำนักหรือไปเรียนตำราที่ไหนได้บ้าง
นี่เลยตามเบอร์โทรนี้เลย
ไหน ตรงไหน
ปิดเทอมเติมธรรม โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2565 สมัครได้แล้ววันนี้ ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1234